เจ้า มีกะเพราคั่วผักกาดส้มอ่าใส่ไข่นะเจ้า
คั่วผักกาดผักส้ม
ผักส้ม
ใส่ไข่
อ่าเจ้า
แกงผักกาดใส่หมู
แกงผักกาดใส่หมู
ใส่ถั่วเน่า
เจ้า
เอาไม้เข้าไป
ผักชี
ครับ
เจ้า
จิ้มได้
จิ้มดู
มีทักทายครับใหม่สุภา จำได้แต่ของใหญ่นะครับใหม่สุภาอย่างเดียวเลยนะครับ
ไม่ ไม่สุภาไม่สุภา
อ่าคั่วผักกาดส้ม
ผักกาดส้ม
ไข่
ใส่ไข่ใส่
ผักกาดส้ม
ใส่หมูสับใส่หมูสับหน่อย
ผักกาดส้มคือผักกาดดองเนาะนะครับ
ส้มค่ะ ข้อของมันส้มกาดผักกาดส้ม
ลำครับ
เหมือนคั่วผักกาดดอง
มันครับ
คั่วผักกาดดองใส่ไข่แต่ว่าอันนี้
ผักกาดดองอันนั้นคนละอย่างเนาะ
ครับ แล้วเหมือนใส่วุ้นเส้นเลยได้ไหมครับ
อ่าอันนี้ใส่เส้น
มะเฟือง
มันคนละอัน
โอเคครับ
อันนี้ แกงผักกาดใส่กระดูกหมูนะเจ้า
กินกับข้าวเหนียว
กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆนะครับ
ได้
ครับ
อันนี้เป็นใส่ผักชีลาวเลยนั่นเหรอ ผักกาดใส่ผักชีลาว
ครับ
นี่ก็จะรสชาติไปอีกแบบนึงน้องที่ชอบ
ครับ
จะว่าผักกาดจอกับจอจะว่า จะว่าแกงแบบแนวอีสานก็ ส่วนใหญ่อีสานก็จะใส่ผักชีลาวเนาะมันก็เลยก้ำกึ่งนะเจ้า
แต่นี่มันมีถั่วเน่าใส่
ใส่ถั่วเน่าเลย
หรือจะใครไตถั่วเน่าเออ
อ๋อหรือจะใส่ไตถั่วเน่า
ไตนี่มันถั่วเน่า
ครับ
ใส่ถั่วเน่านี่เนาะ
เอ่อจีนเนี่ยเขา สามารถเลือกได้แบบใส่จิ้นหมูอย่าง
ได้
หรือเขาบอกได้ก็ได้
ได้
อ่านะครับ
ถ้าเขาไปกินหมูก็ไก่ได้
ครับอย่างพี่น้องไต อ่าไทยใหญ่แล้วเนี่ยปกตินี่เป็นคนนิยมแบบไหนครับเป็น หมูเหมือนกันครับ
ไก่ก็แล้วแต่บางบ้าน
ครับ
เนาะท่านใดที่บอกว่าให้จิ้มนะเจ้าคั่วผักกาดส้มใส่ไข่นะเจ้าแกงผักกาดใส่กระดูกหมูนะเจ้าวันนี้ก็มีแค่ของลำทั้งนั้นนะเจ้า
อาจจะคือเหมาะในหมูสามจัน
โอ้ยังอี้เลยแม่เนาะถ้าจะหมอต้องหมูสามจานทอดนะแล้วคนก็จะสามจานเลยเดี๋ยวนี้นะ
แล้วเราก็จะสามจานต่ออย่างครับ
เพราะว่ามีแค่กับข้าวลำๆนะเจ้าฝากกันไว้ตัวเองนะเจ้า
ชาติพันธุ์ไทยขอบคุณเจ้า กับข้าวลำขนาด เจ้ากับข้าวฮ้อนนะเจ้ามาต้องเรียกกันห้องนะเจ้าบีซู นี่ชาติพันธุ์บีซูบีซูวันนี้เปิ้ลเนี่ยอย่างฮะโอ้เปิ้ลเนี่ยไม้กวาดจ้ะ มันไม้กวาด